สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Dead by daylight mobile ผมขอแนะนำร้าน OverTopup ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆให้เลือกมากมาย เติมถูกสะดวกปลอดภัยสนใจลิงก์ใต้คลิปครับผม โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมกลับมาอยู่กับเกม Dead by daylight mobile โอ้โห ด่านตอกแรมคิน เป็นด่านหนึ่งที่ผมเกลียดที่สุด ผมไม่ชอบเลยด่านเนี้ยแต่ว่าผมเห็นคนอื่นเล่นกันแบบเห็นเอาด่านนี้มากันเยอะแล้วก็ออกด่านนี้บ่อยด้วยนะ ด่านนี้มันน่าจะมีจุดเด่นที่หน้าต่างหรือเปล่าจู๊คเด็กอะไรเงี้ยครับผม คนน่าจะชอบเล่นกันแต่ว่าผมไม่ชอบไงผมชอบแมทเทพมากกว่าแบบจู๊คแมทเทพอะมีรูนด้วยปะ ผมว่าผมไปช่วยเพื่อนดีกว่า รินรินรินแต่ว่าผมมีกัดไม้อยู่ โอเค ผมจะไปช่วยเพื่อนจะไปช่วยเพื่อน ฆาตกรอยู่ไหนไม่รู้ว่ะนี่ไงเสียงหัวใจน่าจะไปบ้านฟ้า โอเคน่าจะไปตรงที่เพื่อนปั่นไฟอยู่นะครับผมงั้นผมก็ไปช่วยเพื่อนได้อุ้ยทำไมเขาหันหน้ามาวะหน้ากลับมาหรือเปล่าไม่มาแน่นอนโอเคไปละไปละ งั้นผมดึงได้ดึงได้ ดึงเลยดึงเลย สวยโอ้โหแล้วอีกคนวิ่งมาพอดีฮิวเลยครับผมอย่างวันเนี้ย อุ้ยโอ้โหแล้วผม <laughs> ผมไม่ได้แบบไม่ได้ยินเสียงอะทำไมผมไม่ได้ยินเสียงเฟดวะ เขามาแบบเงียบๆผมไม่ได้ยินเสียงเฟดตกใจเลยเมื่อกี้ เครื่องปั่นไฟมันทำไมย้ายมาอยู่ตรงนี้วะเนี่ย โอเคปั่นไฟครับผม เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมมันวาร์ปวะ ล้มไม้วะอ้าวโมลี่เลย โมลี่คมคม <laughs> เขารีบโมลี่เกิน เขารีบโมลี่เกินตอนนี้รูนยังไม่แตกอะ เราก็จะเล่นยากในช่วงท้ายเกมเพราะว่ายังมีรูนอยู่เฮ้ยมาว่ะ เฟดมาเอ้ยทำไมผมมัน วาร์ปอะไรวะน่ะ ผมวาร์ปอะไรอยู่ตรงเครื่องอะสองครั้งนะ เฮ้ยตามผมจู๊คเด็กหน่อยแล้วกัน <laughs> เห็นคนชอบจู๊คนะครับผมตรงนี้ก็คือจู๊คเด็กของเรานั่นเอง ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยจู๊คแต่ว่าวันนี้ต้องลองหน่อยละเจอด่านนี้บ่อยเกินผมไม่ค่อยชอบเลย พอผมเล่นฆาตกรนี่เจอแต่ด่านนี้แล้วก็ โดนจู๊คเด็กแบบนี้แหละงั้นขอเอาคืนบ้าง <laughs> จู๊คไปก่อน เฮ้ยเขาลงไปดักข้างล่างว่ะ จู๊คเด็กก็เล่นง่ายครับผมสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจู๊คเด็กเขาทำไมเรียกจู๊คเด็กก็คือมันเป็น จุดจู๊คที่เด็กๆเขาเล่นกันแล้วกัน <laughs> มันเป็นจุดจู๊คง่ายนะครับผม ไปละเป็นจุดที่ โอเคเราได้กล่องพยาบาลมาฮิวตัวเอง เอาเข็มแดงเราคืนมา เฮ้ยเจอรูนเจอรูนพอดีเลยงั้นผมแกะรูนเลยครับผม แกะรูน โอเค เขาอุ้มเพื่อนแล้ววะ อุ้มเพื่อนแล้ว ผมว่าผม มาเล่นจู๊คเด็กดีกว่าวะ ลองเล่นจู๊คเด็กดีกว่าเพราะว่าลินมันเฟดข้ามหน้าต่างไม่ได้ เฮ้ยน่าสนใจนะเนี่ย <laughs> ฆาตกรเขาจะด่าผมแล้ววะเนี่ยว่าแบบจู๊คเด็กไง ส่วนใหญ่เจอแบบนี้ผมหัวร้อนนะ เล่นจู๊คเด็กอะไรเงี้ย ต่อให้มีกั้นหน้าต่างก็ไม่ไหวมาเพื่อน มาแล้วมาแล้วมาเป็นตัว เอาใครอะ เอาผมหรือเปล่า น่าจะเอาผม ไม่วะไปเอาเพื่อน เขาไปซ้ำหมอตรงนู้นเขาไปซ้ำเพื่อนนะครับผม เราจะอยู่จู๊คเด็กตรงนี้เลยดีกว่า เราจะทำคลิปจู๊คเด็ก <laughs> ฆาตกรจะด่าไปเนี่ย โอเคโอ้โหเพื่อนก็ล้มเร็วเกินลงเป็นผักเป็นปลาเลย มาว่ะผมว่ามายังไงก็มา ข้ามไปก่อน มาปะไม่มางั้นผมไปช่วยเพื่อนแล้วกัน ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน เครื่องนี้จะเสร็จแล้วเนี่ยเอ้ยโอ้โหมา พังเครื่องเหรอ โอเคพังเครื่อง ไปก่อนแล้วก็เข้าจู๊คเด็กครับผม <laughs> พยายามล่อเข้าจู๊คเด็ก <laughs> นี่ครับผมวิธีการจู๊คก็มีแค่นี้ก็คือวิ่งมากระโดดหน้าต่างเป็นจู๊คง่ายๆแต่ว่าจู๊คได้อย่างนานเลยอ๋อแล้วล้ม ผมก็แย่ดิแบบเนี้ย เขาเอาผมเลยวะ แต่ว่าผมมีจู๊คเด็กยังไงล่ะ <laughs> ถ้าผมเจอคนจู๊คเด็กแบบนี้ผมแบบไม่ไล่เลยอะ <laughs> ช่วยเพื่อนทันไหมล่ะ น่าจะทันนะขอให้ทันเถอะทันปะ เพื่อนอย่ากด skill check พลาดแล้วกัน อุ้ยดึงไม่ได้โอเคดึงได้ละ ดึงครับผมดึงดึงดึงแล้วก็ฮิวเพื่อนคนนี้มาเขาน่าจะกลับมาแล้ว ผมว่ากลับมาแน่วะ อู้อยู่ตรงนี้เลยโอ้โหเจอผมปะเนี่ย อุ้ยเขาไม่ไล่ผมอะ เขาไม่ไล่ผมมาคนเนี้ย ขอปั่นไฟแล้วกัน ปั่นไฟแล้วนั่งดูเขาไล่เพื่อนครับผม มาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมมันดูดอ่ะโอ้โหเครื่องปั่นไฟดูดผม ไฟฟ้าแรงสูง บล็อกให้เพื่อนบล็อกให้บล็อกให้โอเคเราบล็อกให้เพื่อนทีนึง โอเคแล้วก็เข้าจู๊คเด็กกันสองคนเหมือนรู้ใจกันนะ <laughs> โอเคผมใช้เข็มแดงไปแล้วนะครับผม ใช้เข็มแดงไปเลย โอ้โหล้มอีกแล้วว่ะ จะช่วยยังไงวะเนี่ยไฟเหลือ3เครื่องเลยตอนนี้ผมหายเจ็บแล้วนะครับผม ก็คือใช้เข็มแดงแล้วอุ้มไปเลย คนนี้เฟสแรก <laughs> โอ้โหคิดจะน่าเบื่อหน่อยนะครับผมเพราะว่า จู๊คแค่ที่เดียวจู๊คเด็กแบบคมๆโอ้โหไปไหนวะฆาตกรน่าจะไปแล้วหรือเปล่าผมรอช่วยเลยได้ปะ หมาเนี่ยเฟดเขายืนเฟด หรือเปล่า ข้างหน้าผมเลยอ๋อโหมาเลยมา ลากเข้าจู๊คเด็กต่อ <laughs> โอเคผมไปโดดข้างบนดีกว่าข้างล่างมันโดนดักง่ายนะ ข้างบนก็คือแบบได้ยาวๆนี่ครับผมเขาก้าวข้ามมาแล้วก็กระโดดลงไป ไปกระโดดอีกหน้าต่างหนึ่งต่อให้มีกั้นหน้าต่างก็จูกได้ครับผมตรงนี้จูกได้นานเลยไม่เอาอ่ะ เอาปะ ไม่เอาโอเค กลับไปหาคนช่วยกัน <laughs> เขาจะด่าผมไหมเนี่ย ขอจู๊คเด็กหน่อยละกันนะ โอเคเขาไล่เพื่อนอุ้ยมาเนี่ยเฮ้ยเนี่ยทำไมผมติดอ่ะ มันจุดบั๊กหรอหรือยังไงอ่ะผมติดหลายรอบแล้วนะเดี๋ยวผมลอง เปลี่ยนทางปั่นตอนนี้ก็ไม่ติดนะแสดงว่าตรงนั้นมันบั๊ก เรียบร้อยล้มด้วยใกล้ซะด้วยเครื่องนี้ไม่เสร็จสักที ยัง3เครื่องอยู่เลยจะรอดไหมเนี่ย <laughs> รอดไม่รอดขอไว้ก่อนขอจู๊คเด็กเล่นก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พังเครื่องโอเคคนนั้นตายไปแล้วว่ะ เพื่อนตายไปแล้ว เขาไม่เอาผม <laughs> เล่นจู๊คเด็กใครจะไปเล่นด้วยวะเนี่ยโอเคมาละเฟดว่ะ เฮ้ยเฟดว่ะมาปะ กระโดดไปก่อนเฟดข้ามหน้าต่างไม่ได้เพื่อน เฮ้ยมีลงไปดักด้วยว่ะ <laughs> สายหน้า สายหน้าอะไร โอ้ เขาไม่เล่นแล้วอ่ะ ไม่เล่นว่ะจู๊คเด็กมัน ค่อนข้างที่จะปั่นฆาตกรได้อยู่พอสมควร ก็ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าเล่นกันนะครับผม มันก็เล่นได้แหละผมว่ามันอยู่ที่คนด้วยแหละ อยู่ที่สถานการณ์แต่ว่าก็พยายามเล่นบ่อย ไม่ได้เพราะว่าสงสารฆาตกร เฟดมา เฟดมาแน่นอนหรือเปล่านี่ไงมาแล้วนี่ครับผมจุก <laughs> รอขึ้นมานี่ครับผมแค่รอเขาขึ้นมาแล้วก็ให้เขาก้าวข้ามมา แล้วก็กระโดดลงไป เฮ้ยทันปะเนี่ยน่าจะโดนก่อนทีนึงแล้วเนี่ย ทำไมเขาลงมาเร็วจังโอ้โหโดนไปก่อนเลยว่ะทีนึง กล้าปะนะครับต้องรอให้เขาข้ามหน้าต่างมาก่อนนะ เฮ้ยเพื่อนอยู่ตรงนี้ เพื่อนอยู่ตรงนี้เลยแล้วก็ <laughs> ขึ้นไปโดดเอ้ยมือหลุดมือหลุด ขึ้นไปกระโดดข้างบนต่อทันปะเนี่ยทันเถอะโอเคดีที่ไม่มียาว8 เมตรแต่ตรงนี้มัน เสี่ยงที่จะบัตรลัดขึ้นนะครับผมต้องระวังด้วย บัตรลัดขึ้นเพราะว่ามันไม่มีไม้ให้รถบัตรลัดนะ เขาห่วงเครื่องตรงนั้นว่ะเอาจริง ห่วงเครื่องเกิน <laughs> นี่เป็นจุดจู๊คเด็กที่ทุกคนชอบเล่นกัน ผมไม่ชอบด่านนี้เอาจริงผมชอบแบบเล่นแบบพวกแมทเทพพวกอะไรอะไรพวกนั้นมากกว่าที่จะมาเล่นแบบนี้นะเอ้ยทำไมมันกล่องพยาบาลหมดพอดี มันหมดพอดีแบบจะเสร็จอยู่แล้วอ่ะ เหมือนผมเห็นกล่องพยาบาลอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะผมตรงศพเพื่อนเดี๋ยวผมไป เอากันเดี๋ยวขอแตะเครื่องแป๊บ เดี๋ยวมันลดเยอะโอ้โหเพื่อนล้มตรงนั้นแล้วผมจะไปเอากล่องพยาบาลยังไงเนี่ย <laughs> ตอนนี้แบบไม่ได้จู๊กอะไรเลย แค่มาเล่นจู๊คเด็ก <laughs> วิธีจู๊คของคนขี้ป๊อตนะครับผม โอเคเราเก็บอันนี้ได้อีกนิดเดียวเองอะ โอเคดีที่ยังเหลือให้นิดนึงมีขวดนมด้วยว่ะ ขวดนม เฮ้ยมาปะเนี่ย ต้องมาดิเหลือผมคนเดียวต้องมาอยู่แล้ว ฆาตกร <laughs> อะไรอะ ฆาตกรให้ผมไปช่วยเพื่อนเหรอ ให้ผมไปช่วยเพื่อนเหรอจริงหรือเปล่าเราอะ <laughs> ล่อซื้อผมหรือเปล่านะฆาตกรไม่เล่นแล้วอะ จู๊คเด็กเกิน คลิปนี้ผมจะโดนด่าไหมเนี่ย มันเป็นคอนเทนต์นะครับผมยังเป็นคอนเทนต์แยกแยะด้วย <laughs> เขาให้ผมไปช่วยเพื่อนจริงดิ พังเครื่องว่ะ ผมควรจะเชื่อเขาดีปะ แน่ มี <laughs> บอกให้ไปช่วยเพื่อนด้วย ผมควรจะไปช่วยดีปะ ถ้าผมไปตอนนี้เขาจะเล่นผมปะวะ เขาน่าจะงั้นผมลองไว้ใจเขาสักครั้งดูปะ ได้เดี๋ยวผมลองไว้ใจเขาสักครั้งหนึ่ง ลองไว้ใจนะ อุ้ยแล้วเพื่อนตายโอ้โหไม่ทันโอ้แบบนี้ก็เรียบร้อย <laughs> มือหลุด มือหลุด เป็นการ72ที่สู้ชีวิตมากเมื่อกี้ ทำไม มาจู๊คเด็กต่อเอาจนตายเลยเฮ้ยหลุมเกิดหลุมเกิดได้ยินเสียงนี่ไง <laughs> เอารอดเฉย ตายอยากคือ <laughs> โอเคครับผมเกมนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เห็นมันออกด่านนี้บ่อยก็เลยมาจู๊คเด็กหน่อยแล้วกันเฮ้ยนี่มันบาลอน นี่คนนี้ออกคลิปผมบ่อยนะครับผมเล่นกับเขาบ่อยเอ้ยเจอเฉยเลยว่ะ <laughs> เอ้ย มาว่ะเอ้ย บิงมาบิงมาอย่างนี้เลยเหรอเพื่อนบิงมาอย่างนี้เลยเหรองั้นเราก็ปั่นต่อครับผมเขาไล่เพื่อน บิงคมปะเนี่ยเดี๋ยวขอลองดูผลงานหน่อย ได้ปะโอเคเพื่อนจู๊คอยู่เฮ้ยมาโอ้โหแย่แล้วตรงนี้โล่งจัดรอบิงก่อนเพื่อน บิงมาส่วนไป เฮ้ยตีอะไรวะน่า น่าจะฝึกเล่นหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจหรือเขากดพลาด เดี๋ยวต้องรอดู เขาก่อน <laughs> โอ้โห แบบนี้น่าจะ นอนแล้วครับผม น่าจะหัดเล่นโอ้โหผมคิดถึงสมัยตอนที่ผมฝึกเล่นตอนใหม่ๆเลยวะผมเป็นสภาพนี้เลยนะ คือแบบ หัวร้อนจัดอะ <laughs> คลิปนี้เจอนอนเฉยโอเคมางั้นขอปั๊มแต้มหน่อยแล้วกันนะ ผมขอปั๊มแต้มหน่อย ดูดิเขาบิง เออเขากำบิง ยาวเกินเพื่อน <laughs> ดีอะไรวะล่ะผมคิดถึงสมัยผมเล่น Nurse ใหม่ๆเอาจริง ผมสภาพนี้เลยอะตอนนี้ก็ไม่ได้จับนานแล้วด้วย Nurse อะ ถ้ากลับมาเล่นก็จะเป็นเหมือนแบบนี้เลย <laughs> ตีไม่โดน ตีไม่โดน โอ้เพื่อนก็ไปปั่นประสาทเขาเกิน เรียบร้อยโดนนั่นน่ะไม่โดนว่ะเขากลับมาหาผม กลับมาหาผมว่ะ เฮ้ยเพื่อนโดนไปแล้ว เดินไปแล้วเดี๋ยวผมรอตันมาปะ อุ้ยโหบิงทะลุตัวผมไปเลย บิงทะลุตัวผมไปเลยแล้วเขาไปเจอคอเด็ด เฮ้ยเพื่อนฮิวก่อน เรียบร้อย ผมต้องไปช่วยวะ แล้วเขาไม่อุ้มเหรอ เฮ้ย <laughs> ไม่เล่นแล้วฆาตกรไม่เล่นแล้ว อะไรวะน่า เขาจะหลอกผมหรือเปล่า รอหลอกหรือเปล่าเราอะ ฆาตกรไม่เล่นแล้วอะ <laughs> โดนนิดเดียวเองเขาทำไมใจหลุดง่ายจัง <laughs> โอเค <laughs> ฮิวเลยครับผมฮิวเลยงั้นเขาจะให้เราปั๊มแต้มหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ ฮิวเลยฮิวเลยโอ้โหรอซื้อด้วยรอซื้อด้วยตีล้มมาเลย เอาโอเคฮิวก็ฮิวเดี๋ยวผมยืนบล็อกให้เพื่อน ยืนมองหน้าไปเลย <laughs> อะไรวะเนี่ยผมมาเจออะไรวะ ผมไปปั่นไฟดีกว่าเรียบร้อย เออ แน่ร้ายฆาตกรคนนี้มันร้ายดีที่ผมมองอยู่นะถ้าผมเหม่อนิดเดียวนี่ โอเคผมว่าผมปั่นไฟดีกว่า <laughs> ยังไม่จบ โอเคเสร็จไปหนึ่งเครื่องครับผมเหลืออีก2เครื่องแล้วก็ปั่นแล้วก็ปั๊มแต้มไปนิดนึงเพราะว่าฆาตกรเขาไม่เล่นแล้วอ่ะ ฆาตกรเขาแบบไม่เอาอะไรแล้วดูดิ เฮ้ยมา เอาเหรอ ฆาตกรเขาแบบดูดิเดินตีแล้วอ่ะน่าจะเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับผมเดี๋ยวผมหาแกะโทเทมดีกว่าเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์มาเป็น No One โอเคเสร็จ ถ้ามี No One มานี่ผมแย่ <laughs> ตามเกมเลย <laughs> หาโทเทมแป๊บ รีบหาโทเทมด่วนเลย อีกเครื่องนึงมันมีคนปั่นหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้ น่าจะมีเครื่องอยู่ตรงนี้อันนึงนี่ไงมีเครื่องอยู่ตรงนี้อันนึงงั้นผม ขอปั่นเลย ไม่ยอมอุ้มอ่ะเขาเป็นอะไรกับคอเด็ดวะเนี่ย เขาวิ่งตีแต่คอเด็ดเลยอ่ะแล้วไปปั่นอะไรเขาหรือเปล่า <laughs> เกมนี้อะไรวะไม่มีการจุกไม่มีการทำอะไรทั้งสิ้น มาดูฆาตกรเขาแบบโยนเกม เฮ้ยตีปะน่ะได้ปะโอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยบางครับผมไม่ให้ตีไม่ให้ตี เอาแบบนี้ <laughs> โอเคลุกได้ผมบล็อกให้เพื่อนต่อบล็อกบล็อกบล็อก อุ้ยโอ้โหเขาแค้นคอเด็ดจัดเลยฆาตกรอ่ะโอ้โหเรียบร้อยล้มไปเลยเขาแค้นคอเด็ดจัดเลยไม่รู้เป็นอะไรกัน <laughs> ดึงเลยมุดตูดมุดตูดแล้วก็ดึงไปเลยโอเคเอ้ยตีว่ะตีว่ะ ผมมีบอโร่ยังไงล่ะ โอ้โหเกมนี้มันคืออะไรกัน โอ้อีกนิดเดียวผมฮิวไม่เสร็จ กล่องพยาบาลหมดว่ะต้องใช้เข็มแดงนะเนี่ย เพื่อน ดึงดิ เรียบร้อยไม่ดึงไม่ดึงล้มสองแบบนี้ผมต้องใช้เข็มแดงเลยไม่งั้นเกมพลิกแน่นอน <laughs> แทงหลังโอ้โอเคมีของดีก็ไม่บอก มีของดีก็ไม่บอกกันนะ โอเคผมหายเจ็บแล้วนะครับผม เราก็ไปปั่นไฟเราต้องรีบปั่นไฟแล้วเนี่ยเรียบร้อยคอเด็ดโดนซ้ำรัวๆเลย ผมบล็อกให้ได้ปะวะเสาไหนเนี่ย เสาไหน น่าจะเสาเดิมปะถ้าบล็อกตรงนี้มันจะหลุดไหมวะผมว่าไม่หลุดแน่เลย อย่างน้อยต้องมี3คนโอ้โหผมมาเหมือนมาเจ็บฟรีเลยอะ ถ้ามี3คนน่าจะหลุดอยู่มั้ง หรือไม่หลุดวะหิวไว้หน่อยเพื่อน มาหรือเปล่าวะผมโอ้โหอย่าบิงมานะถ้าบิงมาคมตอนนี้ก็คือแย่ โอ้ไม่ถึงดีดีที่ไม่ถึง คอเด็ดเฟสท้ายแล้วนะผมต้องรีบติดเครื่องแล้วไม่งั้นเพื่อนตาย เดี๋ยวเขาจะไม่บวกกัน <laughs> โอเคมีคนดึงแล้ว มาฮิวก่อนเพื่อนมาฮิวก่อน ฮิวก่อนเราต้องฮิวก่อน ผมต้องรีบติดเครื่องว่ะเอาจริง ไปเราไปติดเครื่องดีกว่าเดี๋ยวคอเด็ดตายเพราะว่าตอนนี้เขาเฟสสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเขาไม่บวก เล่นมาตั้งนานไม่บวกฆาตกร โอเค ผมไม่ได้รังแกฆาตกรนะผมไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> มีแต่เพื่อนในทีม เฮ้ยเดี๋ยวผมรอบล็อกให้ไปบล็อกให้ฟึงเอ้ยไม่ใช่ไปบล็อกให้คอเด็ดเพราะว่าเขาเฟสสุดท้ายแล้วให้เพื่อนเปิดประตูไป ไปไหนวะน่าโอเคบิงไปแล้ว โดนปะ อุ้ยไม่โดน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  จะรอดไปได้วะน่า เฮ้ยเปลี่ยนเป้าหมายหรือเปล่าเปลี่ยนเป้าหมายหรือเปล่า โอเคยังไม่เปลี่ยนนะเขายังใจรักเดียว ใจรักเดียวเลยคนเนี้ย โดนอ่ะอุ้ยเราตายยากสวยโอเคดีที่มีตายยากไปครับผมเดี๋ยวเราบอกยากนิดนึง น่าจะมาโอเคประตูเปิดแล้วผมเห็นไฟแวบๆระวังมันดักนะเพื่อนบิงแล้ว บิงแล้วบล็อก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 โอเคดีที่ไปตีคนเปิดประตู โอเคครับผม GG เกมนี้ <laughs> ผมไม่ได้บูลลี่นะเขาไม่เล่นเอง ออกดีกว่า บวกเท่าไหร่วะเนี่ยน่าจะบวก1วะไม่ถึงบวก2หรอกผมว่าเนี่ย บวกเท่าไหร่บวกเท่าไหร่
ใครดูมาถึงตอนนี้ถ้าหากชอบผมฝากกดไลค์คนละ1ไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเผื่อเวลาผมลงคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับและอยากให้ผมทำคลิปอะไรแนวอะไรสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย หากต้องการชมคลิปอื่นสามารถคลิกได้ตามนี้